โดยสารกรุงเทพไป
สวัสดีครับอยู่กับช่องชีวิตของฉันเดินทางด้วยรถไฟ
ทาง ได้ในชานชาลาที่แปด
วันนี้เราจะมาถ่ายขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดห้ากรุงเทพ
ขณะขบวนรถธรรมดาที่สองแปดสามกรุงเทพปลายทางสวิต
หัวลำโพง ไปทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก
เที่ยวออกเวลาหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีจอดเทียบขบวนในชานชาลาที่แปด
วันนี้ สองเจ็ดห้าลากช้าครับผม ออกมาครับ ออกมาแล้วครับ วันนี้ได้ดีเซล สี่สี่ศูนย์เก้า ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามช่องผมด้วยครับ สวัสดี